พ่อจ๋า แม่จ๋า
ไอ้แดงใช่ไหมเนี่ย
ด้วยเค้าโครงที่เป็น story สุดคลาสสิกเล่าถึงตำนานรักทุ่งพระโขนง ทั้งยังถูกผลิตซ้ำมาหลายเวอร์ชั่น จึงทำให้กว่าที่โปรเจกต์หนังเรื่องแดงพระโขนง จากไอเดียของนักแสดงดัง แจ็คเฉลิมพลหรือแจ็คแฟนฉัน ร่วมกับเพื่อนรักผู้กำกับอย่างวัชรพงษ์ปัทมะ จะเป็นรูปเป็นร่างได้ต้องใช้เวลาร่วม สิบ ปี และเพิ่งได้โอกาสให้พัฒนาบทและถ่ายทำเมื่อ สาม ปีก่อน จากแรงเชียร์ของหม่ำจ๊กมก ที่เข้มถึงขนาดต้องแก้ไขบทกันถึง เก้า ดราฟต์ โดยหน้าที่หลักของนักแสดงสายฮานอกจากออกไอเดียและร่วมกำกับแล้ว คือการเป็น acting coach สอนนักแสดงเด็ก ที่หลายคนมองว่าท้าทายฝีมือ หากสำหรับแจ็คเฉลิมพลเข้าใจดีถึงวิธีการรับมือ โดยเติบโตในวงการมาในฐานะนักแสดงเด็ก จึงรู้ถึงเรื่องการรับมือและเทคนิคการสอน
จะเป็น way ในลักษณะที่ ที่แบบบอกน้องอะครับว่าให้โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับ อยู่สถานที่ตรงนี้ต้อง ไม่ดื้อ ฟังผู้ใหญ่ ฟังครูสอน acting coach ฟังน้ำหม่ำแล้วก็ เวลาสั่ง action อะ ให้ให้มีสติให้มีแบบ อย่าแย่งกันพูด อย่าแบบ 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 อย่าดื้ออะอย่าอย่าต้องต้องโฟกัสกับงานนะลูกอะไรเงี้ย มันจะได้แบบ ออกมาดีแล้วคนเห็นหนูจอใหญ่ๆอ่ะมันมันชัดนะลูก ถ้าหนูเล่นไม่คมแล้วมันแบบ มันจะ เสียโอกาสนะ
หลวงพ่อ
ไอ้แดงกูบอกเลยไงว่าจะมาแบบนี้ กลัว
ไอแดงมันไม่มีเงาในกระจก ไอแดงมันเป็นผี
ปกติเราเห็นบทบาททั้งงานเบื้องหน้าของคุณแจ็คแฟนฉันนะฮะอ่ะแน่นอนว่าเน้นสาย entertain ขายตลก ขายความสนุกขำขัน แต่ว่างานการทำงานเบื้องหลังเองเนี่ยหลายคนแทบไม่รู้เลยว่าในโหมดจริงจังนะฮะของคุณแจ็คแฟนฉันเป็นยังไง ต้องถามคนที่เป็นทั้งเพื่อนสนิท แล้วก็เป็นผู้กำกับในภาพยนตร์เรื่องเดียวกันด้วยนะฮะแดงพระโขนงอย่างพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เบื้องหลังของคุณแจ็คเองเขาเป็นยังไงบ้างฮะเมาส์หน่อย
โอ้ผมว่า ก็ผมได้วิชาจากเขาเลย เวลาเขาแบบ กำกับเด็กนี่แบบว่าเหมือนเขาใช้ประสบการณ์ที่เขาเคยผ่านมากับพี่ๆแก๊งแฟนฉันหรือว่า ครู acting coach อย่างครูเงาะที่สอนเขาตอนเด็กเอามาใช้กับเด็กในเรื่องนี้ได้ ได้ดีมาก เป็นคนที่ เวลาทำงานจริงๆก็จริงจังแบบ พอเขา แบบ คีปเด็กก็เอาเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเก่งมากเก่งมาก
น้องเต้านี่น่ารักดีนะ คุยสนุกตลกดี
อืมยิ้มชอบตลกนะครับ
เส้นทางสายบันเทิงและความผูกพันในงานภาพยนตร์ของแจ็คเฉลิมพลถูกปูทางมาตั้งแต่วัยเด็ก ก่อนหน้าที่หลายคนจะรู้จักจากหนังรักวัยใสระดับตำนานอย่างแฟนฉัน แจ็คได้ฝากฝีมือการแสดงอย่างเป็นธรรมชาติเอาไว้ในหนังสั้นของวิทยาทองอยู่ยง หนึ่งในผู้กำกับแฟนฉัน เรื่องทำไมต้องเป็นตลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนวิทยาทองอยู่ยงนำคาแรคเตอร์ของแจ็คมาเขียนบทให้ในหนังแฟนฉันโดยเฉพาะและนี่คือผลงานสร้างชื่อในฐานะนักแสดงเด็กวัย สิบสอง ปี กระทั่งเข้าศึกษาต่อสาขาวิชาภาพยนตร์ในระดับมหาวิทยาลัย และมีผลงานการกำกับเรื่องแรก ด้วยคอนเน็กชันในวงการทำให้แจ็คเฉลิมพลได้คำแนะนำในการทำงานจากผู้กำกับหลายคน รวมไปถึงคำเตือนว่าการทำงานในอุตสาหกรรมคอนเทนต์ไทยไม่ใช่เรื่องง่ายในยุคที่โลกเปิดกว้างขึ้น
ผมว่าชอบก็ดู ในมุมผมอะ ผมว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปดู เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับใคร เราควรจะ ให้เขาชอบในสิ่งที่เขาอยากจะไปมากกว่า แล้ว อย่ามาดูถูก อย่ามาดูถูกในในหนังของแต่ละคน เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า บางคนน่ะ มันชอบไม่เหมือนกันเว้ย เหมือนผมชอบโคตรชอบเรื่องนี้เลย แต่ไอพี่ที่ไปกับผมแม่งบอก อะไรอะดูไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลายอะ
ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่องแรกกำลังเข้าฉายตอนนี้ แจ็คเฉลิมพลก็ยังถูกค่ายหนังทาบทามให้นั่งแท่นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องต่อไป หากเจ้าตัวกำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจ กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน
ถ้าแดงไม่ใช่คน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม แดงจะเป็นอะไรก็ช่าง ยังไงก็เป็นเพื่อนเรา